เพราะว่าการจราจรที่นี่ก็ค่อนข้างนะคะ
อันนี้คือสภาพบ้านเมืองของอเล็กซานเดรียไอ้ที่เหลืองๆเหมือนรถกบเนี่ย
นะคะขับรถตามใจฉันนะคะ
คือรถ
คือไม่หยุดฉันก็ไม่หยุดนะคะ
ตุ๊กๆบ้านเขานะครับ
ไม่มีใคร
ที่นี่เขาจะมีรถรางด้วยนะครับอันนี้เป็นรถรางเขานะครับ รถรางกำลังมาส่งคนนะครับ รถรางเขายังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับไปแล้วอันนี้คือรถราง นี่คือรถราง ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปดู เสาปอมเป สวนอุทยานก็ว่าได้ของเสาปอมเปนะครับ สร้างไว้เพื่อเป็นเกียรติแก่นายพลปอมเปอีที่เฝ้าเมืองอเล็กซานเดอร์นี่นะครับ ก่อนที่จะ โดนข้าศึก ทำร้ายจนเสียชีวิต อันนี้คือเป็นบริเวณ รอบๆด้วยนะครับ ข้างๆเสาปอมเปจะมีสฟิงซ์อยู่สองตัวนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบน อันนี้นะครับ เป็นอย่างนี้เลย อันนี้เป็นบริเวณรอบๆอาคารรอบๆของเสาปอมเปนะครับ จะเห็นว่ามันล้อมรอบเสาปอมเปอยู่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือ เสาปอมเป นะครับ อันนี้เป็นสภาพบ้านเมืองที่อยู่ตรงหน้าป้อมปอมเปอีนะครับเสาป้อมปอมเป ปอมเปอาจจะเห็น บ้านของ เขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะครับ ก็จะมีตึกรามบ้านช่องอยู่แบบนี้ก็จะอยู่กันแบบแออัดหน่อย อันนี้นะครับ นี้เป็นตลาด อาหารสดผลไม้สดนะครับ เป็นตรอก มีคนเดินเข้ามาตอนนี้ฝนตกแฉะๆด้วย เขาก็จะขายของอยู่ตรงตลาดอย่างนี้
ฝั่งนั้นขายปลา
เรื่อยๆมีผักมีอะไรขายกัน อย่างนี้เลยนะครับ การจราจรก็จะแออัดกันหน่อยนะครับช่วงนี้
สตรอเบอรี่ลูกเบ้อเร่อเลยครับ
ที่นี่เขาจะไม่ค่อยมีแบ่งเลนนะครับการจราจร ใครจะไปเส้นไหน เลนไหนก็เลือกไปได้เลย ตอนนี้เราจะไปที่ป้อมอเล็กซานเดอร์ ซึ่งอยู่ติดกับ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอยู่ด้านหน้าเรานะครับเห็นคนเดินเยอะๆกันนู้นนะคือป้อม ตอนนี้น่าจะหาที่จอดรถกันอยู่
มีแต่ส้นตีนเวียงจันทร์
อันนี้คือรูปปั้นของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช เป็นถนนใช้ได้กับทุกประเภทสำหรับยานพาหนะนะครับรถม้าก็ใช้ได้ มาแล้วนะครับเรากำลังจะเดินไปดูป้อมอเล็กซานเดรียแต่ตอนนี้ ดูทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก่อนนะครับน้ำใสมากเลย คลื่นแรงด้วยครับ เราจะเป็น จากอ่าวไทยถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนคลื่นแรงมากวันนี้คลื่น สุดยอดของคลื่นเลยครับ ลมก็แรงด้วย อยู่นี่ยัง ได้ บรรยากาศของลมพัดเลยครับ อันนี้เป็นที่เขาใช้สำหรับกันคลื่นกันลมนะครับข้างทางคนก็จะมาแล้วก็มี ขายของกำลังเปิดร้านขายของกันอยู่นะครับ มีร้านเปิดร้านปิด ก็จะมีกันอยู่อย่างนี้ ทำจาก ทะเล เยอะมาก เพราะว่าที่นี่เป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คือ ป้อมอเล็กซานเดรียหรืออเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับ ที่มา ปกครองประเทศอียิปต์อยู่พักหนึ่งก็เลยสร้างป้อมนี้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่าเขาเคยมา ปกครองที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูไปดูอีกมุมหนึ่งครับจะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือตัวป้อม จะยิ่งใหญ่ อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้อยู่ที่เมืองอเล็กซานเดรียนะครับ เป็นป้อมอเล็กซานเดรีย การเข้าไปข้างในต้องเสียเงินนะครับ เป็นแบบนี้เลยอันนี้คือป้อมของเขา เรือครับเป็นท่าเรือ
เปลี่ยนร้านอาหาร
ของเมืองอเล็กซานเดรียแต่เรือเยอะมาก
อาหารเนี่ยจะไม่ตรงกับอาหารที่หนูมีเนาะ
อันนี้ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ
นะคะแต่ว่าจะมีปลานะคะเป็นหลักนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปทาน
แล้วก็ท่านไหนที่เป็นมังสวิรัตินะคะเดี๋ยวเราเตรียมอาหารไว้ให้นะคะ
อาหารเที่ยงกัน มีเรือ เยอะเรือเกยตื้นก็มี นี่เป็นเมืองท่าไอ้นู่นเห็นไกลๆนู่นคือ ป้อมอเล็กซานเดรีย สร้างเป็นอนุสรณ์แก่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่เคยเข้ามา ยึดครองอียิปต์อยู่ช่วงหนึ่ง
โอเคพร้อมนะคะ ใกล้ๆกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม
One, two, three. One more time.
สดใสสดใสเฮ อ่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะสื่อมวลชนกล้องนี้นะคะ